ว่าบอกคำตอบเองลองฟังแล้วก็ตัดสินใจเองดูนะครับ ซึ่งต่อไปคือด้านเนื้อหานะครับ
เราลองดูกันก็ได้ เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยฉบับ2560เนี่ยเป็นฉบับที่ร่างขึ้นมาเพื่อปราบโกง
ปราบโกง
แต่อะไร
คนเลือกเข้ามา
คนที่เข้ามากันยังไงนะเลือกตั้งหรือเปล่านะ
โกงเขา เขาใช้กำลังนิดหน่อย
ไม่ใช่ใช่ไหม ก็นั่นแหละอย่างที่เรารู้กันอยู่ซึ่งข้อดีเนี่ยเพราะว่าท่านทั้งหลายก็แล้วแต่มุมมองแต่ละท่านว่าท่านจะมีข้อดียังไงอาจจะปรับโกงปรับได้ไหมก็เชิญทัศนากันเอาเองนะฮะ
ครับผม
ในส่วนของ
ในส่วนของเนื้อหาที่ไม่โอเคนะครับคือเราทางทีมงานครับแบ่งไว้3เรื่องครับคือมีเรื่ององค์กรอิสระเรื่องสมาชิกวุฒิสภาและก็เรื่องแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับแต่เรื่ององค์กรอิสระเนี่ยครับแบบว่ามันเนื้อหาที่เยอะมากคือเวลาในคลิปนี้อาจจะไม่ทันก็เลยว่าขอจะยกไปไว้คลิปหน้าครับต่อมาครับคือเรื่องของวุฒิสภาครับ
ข้อเสีย
พี่ครับคือวุฒิสภาเนี่ยตามทฤษฎีเลยตามหลักนะครับคือว่ามันคือตัวแทนของกลุ่มอาชีพ10กลุ่มซึ่งมัน
ลองเถอะว่าตามรัฐธรรมนูญไทยฉบับนี้
นูในฉบับนี้
คือตัวแทนของกลุ่มอาชีพ10กลุ่มที่เลือกกันเองเข้ามาทำหน้าที่วุฒิสภาแต่มันต้องเข้าใจว่าที่มาของสบไทยเนี่ยมันมีที่มาจากสมัยคณะราษฎร 2475 ว่าเขามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร2ประเภทประเภทที่1กับประเภทที่2ก็คือสมัยนั้นเนี่ยเขามีประเภทเลือกตั้งกับประเภทแต่งตั้งซึ่งประเภทแต่งตั้งต่อมาก็พัฒนาเป็นพฤษภาและก็กลายเป็นวุฒิสภาปัจจุบัน
ในสภาปัจจุบัน
ซึ่งก่อนหน้านี้ วุฒิสภาทั้งหมดของไทยก็คือมาจากการแต่งตั้งและมีบางฉบับบางเคสที่แบบว่าวุฒิสภาไทยมาจากการแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ก็มี
ก็มี
ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะได้เห็น
อ่ะ
ไม่คือเกือบๆจะได้เห็นแล้ว ตอนปี 2492 เป็นที่ถกเถียงกันในรัฐสภา
อ๋อ จอมพลป
ในสภาร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้นว่าจะให้พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ในการเลือกวุฒิสภาไหม ซึ่งก็มีทั้งเสียงเห็นด้วยและเสียงคัดค้านแต่นั่นมันผ่านไปแล้ว คนไทยเนี่ยได้เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาครั้งแรกก็คือ
2543
ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ 2540 ซึ่งที่มาก็แตกต่างกับ
40
2560 แต่ตอนนี้เราขอพูด
510
2560 ก่อน ตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือให้ ช่วง 5 ปีแรกสมาชิกวุฒิสภามีจำนวน 250 คนมาจากการแต่งตั้งโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ซึ่งก็มีกรรมการทั้งสิ้น 6 คน
โอน
การเลือกก็คือ 6 คนนี้ก็
ไปอยู่ด้วยต่อ
มีตำแหน่งต่อไปด้วยกันคนนี้เข้าไปก็
แล้ว ไปต่อ
สีกากี
อืม
ถอดเครื่องแบบผูกไทใส่สูทเข้านั่งสภา
ไป สู้ธรรมสภา
ซึ่งเราขอย้อนกลับไปก่อนสักปี 50 การแต่งตั้งเนี่ยมาจาก
มาจากเขาเรียกว่านะมาจาก
จังหวัดละคน
จังหวัด
ซึ่งตอนนั้นประเทศไทยมีทั้งสิ้น 75 จังหวัด
15 จังหวัด
มันพัฒนาตั้งแต่ 73 จังหวัดละ 73 มันเป็น 74 75 76 แล้วก็
หก
77 ใช่ไหม
ใช่
แล้วที่เหลือซึ่งตอนนั้นเขามีแค่ 150 คน ก็รวมๆกันทั้งสภามี 500 คน
ใช่ ซึ่งเขาเรียกว่าครับการที่จะในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับเขาบอกว่าสวนะครับมาจากการแต่งตั้งนะครับถ้าตามหลักการครับรับได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่รัฐธรรมนูญ2550นะครับเขาบอกว่าการแต่งตั้งสวขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้อำนาจครับไม่อิงกับการเมืองครับแล้วให้เข้ามาครับเพื่อตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารนะครับและคอยถ่วงดุลอำนาจกันแต่ข้อเนี้ยผมไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับ2560มากเพราะเขาได้บอกว่าเข้ามาเพื่อถ่วงดุลกันก็จริงแต่ว่าอย่างที่พี่โจบอกเขาแต่งตั้งกันมาเองขนาดนั้น
ถูกต้อง
เขาคงไม่สามารถมาถ่วงดุลกันได้ครับ มันจะแบบความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยนายอุตส่าห์แต่งตั้งฉันมานะแบบว่าเราเป็นหนี้กันนิดหน่อยนะประมาณนี้ ซึ่งครับทาง BBC ครับทาง BBC ไทยครับได้ตรวจสอบรายชื่อครับสว250 คนนะครับว่าพบว่าเกือบครึ่งของสภาสูงนะครับหรือว่าสวนะครับรวมเป็นอดีตองค์สมาชิกองค์กรตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว 257 ซึ่งพบนะครับว่าเป็นสนชหรือว่าสมาชิกนิติบัญญัติแห่งชาติ 71 คน สมาชิกขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งชาติหรือสปทครับ 24 คน คณะรัฐมนตรีชุดเก่านะครับ 20 คนซึ่งแล้วก็สมาชิกสภาความคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับ 5 คน
แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าคุณจำได้มันจะเป็นแม่น้ำห้าสายใช่ไหม
ใช่
อีกอันหนึ่งก็คือกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์บวรศักดิ์ที่โดนปัดตกไปก็ย้ายกลับมานั่งตำแหน่งสวในชุดนี้ด้วย
ต่อไป ย้ายกลับมา ใช่ครับ ซึ่งแล้วก็คงสามารถตัดสินโดยไม่ต้องบอกนะครับว่าเขาคงตรวจสอบกันเองมากครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ไม่โอเคครับคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับให้ความสำคัญกับด้านความมั่นคงมากเกินไป ดูได้การที่รัฐธรรมนูญนะครับสวทั้งหมด250 คนนะครับเป็นทหารและตำรวจไปแล้ว104 คนเหมือนแบบว่าเขาพยายามให้กับความมั่นคงได้แบบว่าด้านยุทโธปกรณ์ด้านกองทหารมากไปทั้งที่ในสมัยเนี้ยในโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีความมั่นคงหลายด้านไม่ว่าจะเป็นชีวภาพ อาหารเทคโนโลยีเศรษฐกิจนะครับคือ
ดูอายุคนแต่งตั้งเอา
<laughs> เขาผ่านสงครามเย็นมา
นั่นแหละก็ตามนั้น
อาจจะกล่าวได้ว่าแบบว่ามันไม่แบบตัวแทนของกลุ่ม10อาชีพที่แท้จริงนะครับ และข้อต่อไปนะครับก็คือแบบว่าคือรัฐสวชุดเนี้ยมันไม่ต่างจากการเป็นตรายางนะครับดูจากการที่มีกี่มตินะพี่โจที่เขาโหวตกันมาแล้วผ่านไป
อ๋อ145มติใช่ไหมที่โหวตผ่านไปก็ไม่มีการปัดตกเลยโดยที่ตามตำแหน่งแล้วเรามีผบ.เหล่าทัพ6คนใช่ไหมที่เป็นสวในตำแหน่งผบ.ทบ.ผบ.ทร.ผบ.ทอ.ผบ.ทหารสูงสุดผบ.ตร.แล้วก็ปลัดกระทรวงกลาโหมซึ่งตำแหน่งนี้มันควรเป็นข้าราชการประจำ
จาก ใช่
ไม่ควรมาเป็นข้าราชการการเมือง
การเมือง
ซึ่งเขาก็ฝากผลงานได้อย่างภาคภูมิใจมากว่า145มติขาดมติไปทั้งหมด144 143มติ เป็นการทำงานที่
สุดยอดเป็น productive มาก
คุ้มค่ามากคนที่ขาดไปถึง144มติก็คือผบ.ทร.นะครับ
ครับผม
ซึ่ง มติที่เขามาลงคะแนนมติเดียวเนี่ยมันคือมติอะไรนะ
มติการองค์
โอนย้ายสัดส่วนใช่ไหมกำลังพลข้าราชการไปเป็นหน่วยบัญชาการอะไรนะถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ใช่ไหมอันนั้นอ่ะตบเท้าครบทุกคน
ยาวย้าย ใช่บน ครับ ทำร่วม ใช่ครบแบบตอนนั้นทุกคนอึ้งแบบเฮ้ยสวเข้ากันครบเป็นเรื่องแบบเรื่องผิดธรรมชาติอภิรักษ์ก็เข้า แต่นะครับเขาก็แบบว่าต้องแบบว่านั่นแหละเป็นเรื่องที่แบบไม่เข้าก็คงไม่ได้ ซึ่งก็คืออาจจะกล่าวนะครับเห็นนะครับว่า145มติถ้าแบบว่าเป็นสภาที่แบบมันจริงๆอ่ะมันไม่มีทางจะผ่านฉลุยด้วย115มติได้แล้วจากการที่แบบว่าพบทรเนี่ยหรือพบทบต่างๆเนี่ยขาดประชุมเยอะขนาดเนี้ยเราคงทราบถึงความว่าความตั้งใจพวกเขานะครับในการที่แบบว่าตั้งใจทำงานแค่ไหนแล้ว และต่อมาคือข้อสุดท้ายครับที่ผมว่าไม่โอเคที่สุดเลยก็คือว่า อำนาจนะครับไม่สัมพันธ์กับที่มาคือคุณไอติมพริษฐ์นะครับจากซีรีส์ Pro and Constitution นะครับของ Salmon Podcast ครับเขากล่าวไว้ว่าหลักการพิจารณาอำนาจของสภาสูงทั่วโลกนะครับ มีหลักการว่าอำนาจนะครับต้องสัมพันธ์กับที่มายกตัวอย่างง่ายๆคือในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกมีสวกับสสใช่ไหมเป็นสภาล่างสภาสูง
อืม อ่าใช่ ใช่ใช่
สภาล่างเนี่ยจะเป็นสสอายุ2ปีสภาสูงเนี่ยอายุ6ปีคือสภาสูงเขามีอำนาจเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าการโหวตถอดถอนประธานาธิบดีการโหวตรับร่างกฎหมายทางด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นกฎหมายปกติหรือกฎหมายพิเศษ
อ่า นะ ศาลสูงสุดสมาชิกศาลสูงสุดของอเมริกาก็ต้องผ่าน
สอบว่าใช่
วุฒิสภาใช่ไหมทีนี้อย่าง พี่อยากให้ดูของอังกฤษ
อืม
ของอังกฤษเนี่ยเขาจะมีสภาสามัญชนกับสภาขุนนาง
อืม
ในส่วนของสภาขุนนางของอังกฤษนะก็คือเรียกได้ว่าตำแหน่งที่นั่งของเขาเนี่ยมันไม่ตายตัวมันสามารถเพิ่มได้ลดได้แล้วแต่ซึ่งเขาจะแบ่งกันมี4ประเภทของสภาขุนนางของอังกฤษก็คือเป็นขุนนางตลอดชีพก็คือแต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์แต่ทางกษัตริย์อังกฤษคือท่านเป็นประมุขแบบเป็นในนามไม่มีอำนาจเป็นสัญลักษณ์ทางพิธีการคนที่เสนอชื่อเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งตลอดชีวิตไม่ได้สืบตระกูลประเภทนี้เป็นประเภทที่มีมากที่สุดในสภาอังกฤษตอนนี้แล้วก็อีกแบบนี้คือสืบตระกูลซึ่งก็คือสืบทอดตำแหน่งผ่านแบบสายเลือดแบบพ่อเคยเป็นมาก่อนต่อมาทั้งลูกต่อมาเรื่อยๆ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 ก็คือแต่หลังๆเนี่ยสมาชิกจำนวนนี้ก็คือลดจำนวนลงผ่านพระราชบัญญัติรัฐสภาปี
อืม ไม่มีอำนาจ อืม อ๋อ อืม
1999 ที่กำหนดให้มีสมาชิกประเภทนี้แค่ 92 คนแล้วก็ 90 คนเนี่ยมาจาก การสรรหาจากสมาชิกตระกูลที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็อีก2คนคือสมุหพระราชวังแล้วก็สมุหพระราชมณเฑียรของอังกฤษที่จะมานั่ง
อ๋อ
แล้วก็ประเภทที่3คือขุนนางศาสนาก็คือเป็นบิชอปและอาร์คบิชอปจากพื้นที่ต่างๆแต่ต้องมาจากคริสตจักรแห่งอังกฤษเท่านั้นก็คือแองกลิกันแล้วก็อันสุดท้ายเลยคือ
อืม
ขุนนางด้านกฎหมายซึ่งขุนนางด้านกฎหมายที่นั่งในสภาขุนนางเนี่ยก็คือเป็นตุลาการศาลสูงสุดของอังกฤษด้วย
อืม
จนถึงปี 2552 ซึ่งจำนวนนี้มีทั้งหมด
อ๋อ
26 คน
26คน
ซึ่งสภาขุนนางของอังกฤษเนี่ยไม่ได้มีอำนาจมากเหมือน
ใช่
สวไทยเพราะว่า
เขาจะ
เขาไม่ได้มีหน้าที่ในการรับ ร่างจากสภาขุนนางขึ้นมาให้ความเห็นชอบแล้วก็ผ่านไป
ร่าง มาสร้าง ผ่านไป ใช่ไปผ่านไปแล้วทุกท่านอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงคือสภาอังกฤษเนี่ยสภาสูงเนี่ยอย่างมากที่เขาแบบว่าสมมติแบบเฮ้ยสสเสนอร่างกฎหมายเนี่ยแล้วฉันไม่โอเค สิ่งที่เขาสามารถทำได้มากสุดคือชะลอร่างกฎหมายเนี่ยไว้ปีเดียวแต่ว่าถ้าเป็นแบบสวอเมริกันเขาก็แบบปัดตกไปได้เลยว่าถ้าฉันไม่เห็นด้วยแบบว่ากฎหมายก็ไม่สามารถผ่านได้ใช่ไหมครับซึ่งมันสำคัญยังไงคือสวอเมริกันเนี่ยเขามีอำนาจมากเพราะเขามาจากการเลือกตั้งแต่สวอังกฤษเนี่ยหรือสภาสูงเนี่ยเขามีอำนาจน้อยครับเพราะเขามาจากการแต่งตั้งคือมันสำคัญกันระหว่างอำนาจกับที่มาแต่สวไทย
แต่สวไทยเราก็มีอำนาจมากนะถึงแม้ว่าจะมาจากการแต่งตั้ง
ครับเขาสามารถโหวตนายกได้นะครับนายก
เลือกประมุขฝ่ายบริหารของประเทศได้
ซึ่งก็กำหนดทิศทางของประเทศไปได้เลย
ซึ่ง เขาคนนี้ก็แต่งตั้งสภาสูงมา
ค่ะ
นั่นแหละนะฮะ
อำนาจสภากับที่มามากเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นที่น่าคิดนะครับว่าพี่โจคิดไหมว่าสวเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหมคือถ้าเราสังเกตในบริษัทการเมืองไทยสวมันเป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจมากกว่าเป็นแบบว่าเครื่องมือในการตรวจสอบต่างๆอ่ะแล้วเราก็ผมก็คิดว่าถ้าเราอ่ะสามารถแบบว่าเปิด Open Data แบบว่าให้ข้อมูลอ่ะเปิดเสรีไปเลยอ่ะมันอาจสามารถว่าตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารเนี่ยมากได้มากกว่าสวก็เป็นไปได้นะครับผม
อืม
ซึ่งต่อมานะครับซึ่งสิ่งที่เรารู้จักกันไหมครับแบบว่าทุกคนต้องเคยได้ยินมาแหละแบบว่าเคยเรียนอะไรก็แล้วแต่คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีครับเอาง่ายๆครับมันคือเป็นภาพฝันของคนกลุ่มหนึ่งประมาณ34 คนที่แบบว่าอยากจะพัฒนาประเทศเนี่ยแบบว่าฉันจะกำหนดโรดแมพเราจะต้องเดินไปตามเส้นทางนี้ด้วยกัน
ตลอดเวลา 20 ปี
10 ปี
โดยที่ไม่ได้สนใจกระแสโลกาภิวัตน์ใดๆเลยว่าปัจจุบันนี้โลกเขาจะก้าวไปทางซ้ายแต่กูก็จะก้าวไปทางขวา
ใช่ครับ ซึ่งก็คือไม่ได้อยากลบหลู่นะครับแต่ว่าผู้ท่านนะครับเป็นยุคที่แบบว่าท่านผ่านยุคสงครามเย็นกันมานะครับเป็นยุคที่แบบว่าเรายังรบกันด้วยอาวุธอยู่เลยแบบว่าเทคโนโลยีไม่ก้าวไกลนะครับการที่ท่านแบบว่ามากำหนดโรดแมพที่แบบว่าจะให้เราพัฒนาไปตลอด20 ปีเนี่ยแบบว่าคือทุกท่านเนี้ยโลกาภิวัตน์อะปีเดียวแบบว่าอย่างล่าสุดเนี่ยไบเดนเนี่ยขึ้นมากระแสมันก็เปลี่ยนไปได้แล้วครับ20 ปีเนี่ยมันยาวนานเกินไปมากจริง
จำได้ไหมว่าเขามีวิสัยทัศน์อะไรนะมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนใช่ไหม
ๆมันทางยั่งยืน
คติพจน์ของเขาเนี่ยคือบังคับตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2579 แล้วก็มีการทำสรุปย่อให้ประชาชนรับรู้ด้วยคือมี
19
6 ด้านมันเป็นความมั่นคงการสร้างความสามารถในการแข่งขันใช่ไหมพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพคนสร้างโอกาสความเสมอภาคความเท่าเทียมกันในสังคมการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็การปรับสมดุลและพัฒนาบริบทการ
อะไรเงี้ย
บริหารจัดการภาครัฐซึ่งคือปรับปรุงระบบราชการนั่นเองซึ่ง
มันแย่มากครับเพราะว่าคือคุณจะให้คนแค่คน34คนเนี่ยที่ร่างกันโดยแบบในห้องเล็กๆอ่ะแบบไม่มีการมีส่วนร่วมของประชาชนเลยแบบว่ากำหนดภาพแบบว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในอนาคตอ่ะไปอีก20 ปีอ่ะมันเป็นแบบว่าคือถ้าไม่เรียกว่าสืบทอดอำนาจก็เรียกเองแหละครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกัน